เอาละนี่ฮะผมจะกินประมาณนี้นะครับ อือหือนุ่มว่ะ
ละลายในปากปะละลายในปากสมชื่อไหม
เออนุ่มว่ะสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเลขาประธานหิวป่าสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้พบกับช่องบริษัทตั้งหวังจริงวันนี้เราอยู่ในรายการเลขาประธาน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตั้งหวังเจ๊ง เลขาประธานหิวค่ะ
อี พี ที่เท่าไหร่เลขาหมด
เอ๊ะสามปะ
อี พี ที่สามนะครับโอ้โหอี
อีพีที่สามแล้วนะ
พี ที่แล้วเราลงไว้เป็นเดือนเลยอะกว่าจะทำ อีพี
ใช่
สองต่อ อี พี สามอะ
สิ้นปีพอดีไงอันนี้ก็จะมาเริ่มปีใหม่สองพันยี่สิบสี่เว้ยกับ
ใช่ไหม
รายการเลขาประธานหิว
เรามาเริ่ม อี พี ที่สามในคลิปนี้เราจะทำเมนู
จิ้มจุ่มน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
เออ
จิ้มจุ่มน้ำจิ้มแจ่วเออ
อันนี้อะไรอะมอมอแม่นาคอะไรอะ
หมอหมออันนี้จะเป็นหม้อดินนะคะที่เลที่เลขากับประธานปั้นขึ้นมา
ใช่ไหมเราปั้นเองกันเลยนะลงทุนปั้นเองนะครับน้องๆคิดดูอาราวัตถุสุขของเราในวันนี้
เออ วัตถุดิบ
ถ้าไม่สุกจะกินยังไง
เอาวัตถุดิบก่อน
มันต้องดิบเออมันต้องสุกก่อน
มันต้องดิบก่อนไงแล้วมันมาสุกทีหลังแล้วก็กินเออ
อ๋อใช่ไหมเราเออโอเคโอเคอันนี้
ไข่กุย
ไข่ไก่อันนี้ไข่ไก่อันนี้
เอา ข้าวโพด
ข้าวโพดน้อยอันนี้ ผักชีอันนี้
กะหล่ำ
อ่าอันนี้ก็วุ้นเส้น
มันผักกาดมึงแก้ให้กูหน่อยดิ
ผักกาดกูก็ไม่รู้กูไม่รู้ชนิดผักไง
อัน
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องทำน้ำซุปของเราใช่ไหมน้ำซุป
นี้อันนี้ให้หยิบแล้วมันตายแล้วเว้ยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ค่ะ
อันนั้นมันค่า
พยาเลย
อันนี้นะครับเนื้อพิเศษของเราอันนี้เป็นเนื้อเสือร้องไห้สไลด์นะครับทุกคนคิดดู
ร้องไห้ มี มีงบแค่นี้นะคะซื้อได้แค่กล่องเดียว
งบบริษัทหมด อันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นจำพวกหมูสามชั้น
อืมหมูสไลด์แล้วก็เป็นตับแล้วก็เป็นสบายนาง
อ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าน้ำซุปชาบูเข้มข้นเราซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลยนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาทำกว่าจะมีเวลาทำฝาไทยเขาได้นะครับวัตถุดิบของเราในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้เอ้ยลืมน้ำลืมน้ำจิ้ม
ใช่ใช่ใช่ มีน้ำจิ้มแจ่วฝีมือเลยค่ะทำเองนะเนี่ย
จิ้มแจ่วก็ทำไปเลยนะครับอ่า
เออ ดูดูสีดู
ก่อนอื่นเราต้องมาจุดเตานะ
ใช่เดี๋ยวมาจุดเตาก่อนแป๊บนึง
ก่อนทุกคนจะไปดูรับชมคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับเราไปดูคลิปกัน let's go มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการจุดขั้นตอนของจุดของเราจะพิเศษขนาดไหน อ๋อเลขาหมอนมาก่อนแล้วเหรอ
พอไหมพอแหละมันตั้งอยู่เปิดมันตั้งไม่ได้
พอละเอาพอตั้งได้พอครับดูครับร้านเราร้านหมูกระทะเรานะครับจะจุดอย่างนี้ครับ โคตรเท่บอกเลยหัวเป่าอ่ะท่ออ่ะท่อรถมอไซค์อ่ะ
ก่อจนเสียนะทุกคน
มันกระเด็นว่ะ Go let's go let's go เราจะไปกินจิ้มจุ่มของเราจิ้มจุ่มที่ทำเองครั้งแรกจิ้มจุ่ม
โอเควิจะได้กินแล้ว
โอเคตอนนี้เราก็ได้ตั้งเตาเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปทำอะไรต่อครับเลขา
จะเอาน้ำใส่ในหม้อมาเอามายกหม้อมา
ใส่ก่อนเลย
นี่เอาน้ำใส่ในหม้อไป
อืมแล้วก็ตั้งเลยใช่ไหม
ใช่
ผมว่าต้องใส่น้ำอีกนะ
กดไว้
นะครับผมว่าต้องใส่น้ำอีกนะครับ
เออพอดีละ
พอดีไหม พอดีนะ
ต้องใส่เพิ่มไหม
ผมว่าต้องใส่ฝาไทยเพิ่มนะ
เดี๋ยวขอชิมฟ้าไทยก่อนนะเป็นรสชาติยังไง
โอเค ผมขอลองชิมหน่อย
ได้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 มันจะเอาแบบหวานๆแล้วกินได้อยู่ ได้เออ จะคนให้ฟ้าไทยกับน้ำที่เราเตรียมมาให้มันเข้ากันนะคะทุกคน
มันเข้ากันนะครับแล้วก็คนเลคนเลคนเลเข้ากันนะครับ
ขาดไม่ได้เลยค่ะเครื่องที่มันทำให้น้ำซุปอร่อยอืม
ใบมะกรูดแล้วก็ข่าแล้วก็ตะไคร้อ่า
ข่าตะไคร้ เทลงไปเลย ใส่ลงไปเพื่อความหอมหอมมากเลยนะไม่ต้องคนละปิดฝา ปิดฝารอกลิ่นหอมของขิงข่าตะไคร้แล้วก็ มะกรูด นี่รอ
อ่า
รอให้น้ำมันเดือดอืมใช่
รอให้มันเดือด แล้วก็ต่อไป
จะน้ำ น้ำเดือดปุ๊บแล้วก็นำผักใส่ผักใส่แล้วก็หมู
อ่าประธานเริ่มหิวแล้วนะครับตอนนี้ครับข้าวเช้าไม่ได้กินเลยครับ ตอนนี้ก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเสียงน้ำเดือดบุ้ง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 
นี่
โอ้ไหนยังเลยอะ
นั่นไงรอเพิ่ม
ใช่ไหม
ประมาณนี้เราใส่ผักใช่
พอได้อยู่ใช่ไหม อ่า
แล้วก็จะนำผักมาใส่นะคะให้มันสุกใส่ผักอะไรมาจะใส่ผักชีลงไปเลยอย่างแรก
เราใส่ผักอะไร มีผักพะไหม
ไม่มี
อันนี้ผักชีเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ต้องใส่เยอะหรอก ใช่
ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผักพะ
นี่ชอบกินผักก็จะเน้นผัก
อ๋อโอเค
แล้วก็ต้นหอมต้นหอมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็นิดเดียว ข้าวโพดอ่อน
เอาพูดใส่ลงไปแล้วนะครับ
วุ้นเส้นจะใส่ทีหลังนะมันจะอืดอันนี้ก็จะใส่เห็ดลงไป
อ่าโอเค
แล้วก็จะใส่ผักกาดขาว
ผักกาดขาวนะครับ
เราต้อง เราต้องฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะ ถ้าไม่งั้นมันจะ
มันจะใหญ่
มันจะใหญ่
ใครก็รู้อันนี้ใครก็รู้ไม่ต้องพูดก็ได้ครับเลขาครับ อ๋อ
ขาดไม่ได้เลยค่ะนี่เลยค่ะเพิ่มความหอมความอร่อยคือใบโหระพาค่ะ
อะไรครับ ใบโหระพานะครับผม
ใช่
กินแล้วจะหอม
ทุกอย่างที่กินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็ต้องใส่
ถ้าใครอยากหอมก็ทาใบโหระพานะครับไม่ต้องทาแป้งแล้วครับ
<laughs> ไม่ได้ไปถึงไปถึงอาหารค่ะ
ออกมาถึงอาหารใช่ไหมอันนี้ผมจะมนุษย์ก่อนนะครับ
คน
คนเรามันต้องมีมุกกันบ้าง
จะเอาหมูใส่เอาเอาหมูใส่เลยไปดีกว่าให้มันให้มันสุกพร้อมกันเลยนี่หมูที่เราเตรียมไว้นะคะทุกคนนี
เอาใส่เลยนะ อื่ มน่ากินว่ะ
ขอใส่ตะเกียบแป๊บ
ใช้ปากเลยเหรอ
ใส่ผัก
ไม่มีสุขาอนามัยเลยเหรอ
ใส่สันคอ
โอ้บางๆอ่ะ นี่ใส่ลงไปก่อน โอ้โห
พอก่อน พอก่อนดีกว่า
โอเคปิดไว้ไหม
ปิดไว้ให้มันสุกก่อน
โอเคเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนนะครับ รอสักแป๊บนึงรอหมูสุก
อร่อยอ่ะ
เราจะมานั่งกินกันทุกคนลองมาทำกินตามกันได้นะครับขั้นตอนการทำก็ไม่มีอะไรมาก
แล้วก็แบบใช้เงินไม่เยอะด้วยหลักร้อย
โอเคระหว่างนี้เรารอน้ำเดือดแล้วเราจะมากินกัน
พร้อมละหิวด้วย
มาพร้อมยังเอาตะเกียบกันเลย เดี๋ยวผมจะลองก่อนนะดูมันตะเกียบแม่งคีบไม่ได้ว่ะ
จุ่ม เธอคิดไม่เป็นค่ะอีมันน่ากินประธาน น่ากินนะ นานๆทีจะได้ทำกินกันอย่างนี้นะคะทุกคนไม่ค่อยจะมีเวลาทำกินด้วยกันเท่าไหร่นอกจากจะไปกินร้าน
นี่ครับจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วของที่เลขาหม่อนทำ
เอาตับใส่ด้วย
เออดู หืม
เขาเอานี้ใส่ไปหมดแล้วนะ
คือแก้วผักครับ
จุ่มไข่จุ่มไข่ ต่อไข่ใส่หม้อสิ
อร่อยป่ะเฮ้ยเราต่อไข่ใส่หม้อกัน
นี่ต่อไข่ใส่หม้อมันจะได้แบบน่ากินอุ้ยเข้มข้นอุ้ย เน้นผักหน่อยสิประธานกินแต่หมูคนเดียวเลยอ่ะ นี่นี่ไงโหระพาอร่อย
นี่ครับแล้วผมจะใส่ หมูสไลด์ลงไปเพิ่มอ๋อ
ให้ประธานใส่หมูนะเดี๋ยวเลขาจะคอย จะคอยกินอย่างเดียวเลย
เป็นไง
อร่อยอ่ะ
สบายนางครับเราจะใส่ลงไปเลย อู
มีน้ำจิ้มอร่อยอ่ะอุ้ยจริงๆอ่ะไม่ได้อวยตัวเองนะ
้ ไม่ได้อวยตัวเองก็มาเดี๋ยวผมใส่ไปหมดเลยแล้วกัน
ผักเยอะๆจ้ากินผักกับหมูโหระพาอะไรที่เป็นอะไรที่อร่อยมาก
<coughs> ผมใส่หมดแล้วนะทุกคนนะ
อืม กินกับโห
เฮ้ยเราลืมใส่วุ้นเส้นว่ะ
โหระพาอร่อยอ่ะโคตรเข้ากันเลย
วุ้นเส้นครับ หายลงไปเลย
ข้าวโพดก็อร่อยอืมข้าวโพดอ่อนหวานมาก
ล่าสุดกินไม่แบ่งกูละสรุปใครหิวรายการนี้เออแล้วยังไงลืมเสือร้องไห้แล้วได้ไงนี่ครับเสือร้องไห้ของเรานะครับ
เฮ้ยลุงอร่อยอ่ะ
อืม
แกะไม่ได้ นี่ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
อร่อยปะมาฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำเสือร้องไห้กินกันเลยดู สไลด์บางๆอย่างนี้ฮะ
บางมากแบบ ดึงแรงก็ขาดอ่ะ
โอ้ดูดิแม่งยุ่ยหมดเลยว่ะ
บางจริงโคตรบางอ่ะ
เออมันยุ่ยหมดเลยอะ
ไม่ไหวแล้ว
จุ่มลงไป
อันนี้เขาให้ลวก
ประมาณห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้า ยังไม่สุก
เอามันกินแบบนี้มันต้องแบบสุกๆดิบๆดิ
ไม่ได้ครับพยาธิแดกกูครับ
เอ้ย
เอาละนี่ฮะผมจะกินประมาณนี้นะครับผมชอบประมาณนี้ ดู
ขออนุญาตใช้ผัก
นิ้วก็หักทำอะไรยากลำบากขึ้นมาเลยว่ะ
เลอะปากหม้อเลยอ่ะคุยหอมมากอ่ะ
นี่ครับ ดู อือนุ่มว่ะ
ละลายในปากปะละลายในปากสมชื่อไหม
เออนุ่มว่ะแกมกับผักโหระพา
เจอหมูแล้วเจอหมูแล้วเจอหมูเจอหมูชิ้นใหญ่แล้วทุกคน
โว้ว
ปล่อยทุกคน
ผมชอบเสือร้องไห้นะมันรู้สึกว่ามันนุ่มดีลองกินดูเลยค่ะลองกินดู
ทำไมแล้วมันเป็นไรร้องไห้อ่ะ
เออแม่มันตีมั้ย
ทำไมต้องโดนแม่มันตีอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่มึงอาจจะโดนกูตี
อร่อยไหม
อร่อย
น้ำจิ้มอร่อยไหม
อร่อย
อืม
นี่ฮะสุกพอดีแค่สิบวิเท่านั้น
ดูหมูอ่ะดูชิ้นหมูดูดินี่ไหมสันคอโคตรเดี๋ยวกินให้ฟัง
ให้ดู คนบ้าอะไรกินให้ฟัง
นี่ดู
นี่ฮะ
อืม
ยั่วยั่วจ้า อือ อร่อยอย่าบอกใครเลยเลยค่ะ
การที่เราทำกินเองมันก็ดีเนาะ
อืม
เราได้รู้ว่าเราชอบรสอะไรมันทำมันทำตาม
อย่างผมเนี่ยชอบรถอ่าบิ๊กไบค์นะมอเตอร์ไซค์ผมมีอยู่คันนะ
หมายถึงรสชาติหมายถึงรสชาติ
รถอ๋อรถชาติ
เราจะรู้ว่าเรากินรสชาติอะไรเราก็จะจะปรุงไปเองมันก็อร่อยอ่ะมันก็แบบสุขกายสบายใจกินอ่ะ
ฮะ
อืม
แต่น้ำจิ้มเลขาทำอร่อยจริงนะจิ้มแจ่วอ่ะ
ใช่อร่อยเราเราต้องทำแล้วเราก็ต้อง มันต้องคะเนเอาว่าเราชอบรสชาติอะไร
เนี่ยพอ พอพอชมแล้วก็อย่างเงี้ยพูดยาวอ่ะพอชมแล้วก็พูดยาวอ่ะ นี่ฮะ อืม ทุกคนอย่าลืมมาหาข้าวมานั่งกินด้วยกันแล้วนะ ตอนนี้ร้อนอ้า
แนะนำร้านที่อร่อยเหมือนเหมือนเลขาทำอ่ะร้านการ์ตูนหมูกระทะ
โอ้โห
อืม
มาเดี๋ยวร้องไห้ต่อเลยแล้วกัน
ขอชิมบ้าง
อุ๊ย หกจุ่มออกมาสิบวิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ ไหนนุ่มจริงหรือเปล่า
นุ่มจริง นี่ฮะเรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะ
อืม
นุ่มปะ
อืม
บอกแล้ว
ด้วยความที่ชิ้นมันบางด้วยแหละ
ดูฮะ คำโตโตคำโตโตครับพี่น้อง อือหือ
อร่อยทุกโอยอ่ะ
โอเคนะครับผมแล้วตอนนี้ผมก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับและอยากมีอะไรพูดคุยคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับตอนนี้โอ้โหตอนนี้เหมือนเลขาผมจะยังไม่อิ่มนะครับยังไงครับมันอร่อยใช่ไหมครับ
อืม
บอกแล้ว
มันหยุด มันหยุดกินไม่ได้อ่ะ
อี พี นี้บอกเลยว่าเป็น อี พี ที่อร่อยนะแต่ผมอิ่มละโอเคนะครับผมและเมนูหน้านะครับอยากให้พวกเรานะครับทำเมนูอะไรทุกคนก็ลองคอมเมนต์นะครับแนะนำเมนูเสนอเมนูกันได้นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับผมก็ อี พี ต่อไปก็น่าจะมีถี่ขึ้นมาเยอะๆเรื่อยๆนะครับอันนี้เราก็ห่างกันไปนานเนาะ
PRATHAN ป่วยด้วยแหละ
เออป่วยด้วยนิ้วหักด้วยนะครับก็วุ่นวายอยู่ตอนนี้นะไปอย่าลืมกดไลค์นะครับและกดติดตามช่องเรานะครับผมตอนนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสน subscribe แล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายไป
อีกคำหนึ่ง
เอาเอาดิ โอเคไปเจอกันใหม่